โชค ยัดเยียดความสะใจกับทวีทรัพย์ปากทางข้าวมาแล้วนะครับ
กินเลยอะครับ
จะมาล้างอายให้เพื่อนร่วมค่ายได้หรือไม่นะครับทวีทรัพย์ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้เขามีอาการบาดเจ็บ
โอ้เผ็ดไหม
เลยตั้งแต่ช่วง 2563ครับก็เกือบจะ1 ปีเต็มๆนะครับฟื้นรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็
ชอบกินต้นหอม
เรียกว่าช่วงโควิดด้วยนะครับวันนี้กลับมาใหม่นะครับโชค รายนี้
นี่การเคี้ยวต้นหอมครั้งแรกของป๊อปคอร์น
ใส่เข้าไปข้างหน้า
อ่าเอาลูก ชอบกินเหมือนพี่เลย
กับคู่นี้นี่แข็งแกร่งมาก
มันใช่ใช่ไหมเนี่ยอ่ะ เออเอาอวดยายอวดยาย ป๊อปกินต้นหอม ทิมจมูก
ใจมวยไทย1,000,000%
อ๋อต้นหอมทิมจมูกอ่า
ซ้ายสงขลาเอาครับ ขวานครศรีธรรมราชบ้านเดียวกันในหัวโกเด้ครับเอาแล้วครับ โกเด้โก
อือหือ
แล้วก็อีกหลายหลายคนครับคงจะลุ้นอยู่นะครับน้องๆนักมวยค่ายพลันชัย
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอครับ
น้องๆนักมวยที่น่ารักครับ
แม่เคี้ยวเข้าไปสี่อันเลยครับ
ความมั่นคง
อวดอวดยายอวดยายนี่ เก่งเปล่าป๊อปเก่งเปล่า